เดือนนี้ชาวราศีพฤษภไพ่โชคลาภมันขึ้น โชคลาภอาจจะมาจาก
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ แม่หมอกุลปาลีก็เป็นแม่หมอที่ดูดวงในเรื่องของการจับไพ่พยากรณ์นะคะ ไพ่ทาโร่หรือบางคนก็เรียกไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะเป็นศาสตร์ที่แม่หมอค่อนข้างจะถนัดนะคะ แล้วก็แม่หมอก็จะถนัดศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐานด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นในเรื่องของแนวทางในการดำเนินชีวิต อาจจะแม่นอาจจะตรงกับคนบางคนหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ แต่ถ้าอยากตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนตัวทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยนะ เริ่มกับที่ราศีพฤษภนะคะ ตัวตนนะอ่ะตัวตนก็ขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบนะคะสำหรับไพ่สองดาบเนี่ยตัวตนของชาวราศีพฤษภค่ะ เดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจไม่กล้าตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เช่น ไม่กล้าตัดสินใจเปลี่ยนงาน ไม่กล้าตัดสินใจใช้เงินนะคะ หรือว่าไม่กล้าตัดสินใจในปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าปล่อยให้ตามเลย เลยตามเลยไปไม่ได้นะคะ เราจะปล่อยให้มันเป็นตามดวงชะตาไม่ได้ ปัญหามาปัญญามีเราแก้ได้นะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย ถ้าเราคิดไม่ออกก็สามารถค่อยๆเอ่อหาผู้รู้ผู้ช่วยเหลือเราได้นะคะ ซึ่งเนี่ยในไพ่ตัวตนเขาบอกว่ามีปัญหาอึดอัดใจไม่ยอมแก้จะปล่อยให้ปัญหาเป็นไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ปัญหามาก็อย่างที่บอกว่าอยากให้แก้ปัญหานะ ไม่อยากให้อึดอัดอยู่กับที่แบบนี้ ไม่เช่นนั้นปัญหามันจะคาราคาซังยาวกันไปที่เดือนถัดไปได้นะคะอ่ะต่อมาในตำแหน่งการเงินนะคะ การเงินอาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ อาจจะผิดหวังนะคะ เรื่องรายได้นะคะ บางคนก็บอกว่าเอ่อเดือนเนี้ยไหนๆก็ ฟ้าเปิดแล้ว โควิดเปิดแล้ว หรือบางเรื่องบางตอนลงทะเบียนอ่ะกับ เว็บไซต์นู่นนี่นั่นไม่ได้เงิน <laughs> เดือนนี้อาจจะผิดหวังในเรื่องการเงินหน่อยตั้งเป้าไว้แล้วไม่เป็นไปดังหวังนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาใจช่วยแม่หมอก็ขอให้พยายามให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้าเราลงทะเบียนในแอปต่างๆแล้วมันไม่โอเคนะ แม่หมอก็แนะนำว่าเออไปทำงานก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะอ่ะนะคะก็ระวังเรื่องของการเงินที่มันไม่ค่อยสมหวังก็เลยทำให้คิดเครียดวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ ชาวราศีพฤษภ ต่อมานะ ในตำแหน่ง การงานนะคะ การงานอ่ะในตำแหน่งการงานนะคะ ถ้าใครทำในเรื่องของงานบุญงานบริจาคค่อนข้างที่จะดีนะคะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับงานบุญ งานบริจาค หรือว่างานที่เป็นเกี่ยวกับองค์กรการกุศลนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ เดือนนี้ถือว่าใช้ได้เลย หรือบางคนไม่ได้อยู่องค์กรการเงินที่กล่าวไป เดือนนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะ อาจจะบริจาคเล็กๆน้อยๆต่างๆ หรือมีเพื่อนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมายืมเงินได้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ วิธีแก้เคล็ดเลย ถ้าเรากลัวคนมายืมเงิน ปัญหาการเงิน ไพ่การเงินเราก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ในในที่ทำงานก็กลัวเพื่อนที่ทำงานมายืมเงินอีก แก้เคล็ดง่ายๆ ยืมคนอื่นก่อนนะคะ เพราะเรามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินอยู่แล้ว เราแก้เคล็ดโดยการที่จะยืมคนอื่นก่อนนะคะ ยืมปุ๊บใช้ปั๊บก็ได้ แก้เคล็ดกรณีที่หนึ่งนะ ส่วนแก้เคล็ดกรณีที่สองคือ เราก็คือเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเรื่องงานนะคะ เพราะบางผู้บางคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ อาจจะเสียในค่าชุดฟอร์ม เสียค่าเดินทางค่าหอ ค่าอุปกรณ์ต่างๆ เสื้อผ้าหน้าผมก่อนไปทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เดือนนี้เรามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเกี่ยวกับการเริ่มต้นการทำงานอยู่แล้ว ก็สามารถเอาเงินไปบริจาคได้แก้เคล็ด เพราะเรามีเกณฑ์เสียเงินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เสียเงินไปแล้วก็ให้ได้ประโยชน์ด้วย ก็คือเอาเงินแบ่งเงินไปทำบุญบางส่วนนะคะ อ่ะ ก็เป็นการแก้เคล็ดไปอย่างที่สองที่บอกนะคะ แล้วก็บางคนนะในเดือนนี้บางคนมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ หรือมีในเรื่องเอ่อ เริ่มธุรกิจใหม่ ห้างร้านใหม่นะ หรือบริษัทใหม่ ซึ่งถามว่าเป็นการเริ่มต้นที่ใช้ได้ไหม เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี แต่ตะกี้แม่บอกก็บอกว่าการเงินไม่ค่อยโอเค ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสังเกตเลยทุกธุรกิจไม่มีใครเปิดมาแล้วปังเลย ช่วงแรกที่เปิดมาอาจจะยังไม่ได้กำไรนะคะ ในเดือนแรกๆนะคะ เพราะว่ามันก็ยังจะต้องมีในเรื่องของการลงทุนค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ให้รอดูกำไรในช่วงต่อไป แต่ถามว่าถ้าเริ่มต้นธุรกิจในช่วงเดือนนี้หรือจะเริ่มออกผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรแบบนี้ดีไหม บอกเลยดีนะคะ แม้มีอุปสรรคแต่มันจะสำเร็จด้วยดีแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมานะคะในตำแหน่งที่ไพ่ ความรักกันบ้างนะคะ โอ้ The Star มาเลยจ้า หวานชื่นรื่นรมนะคะ เดือนนี้ค่ะเป็นเดือนมหาเสน่ห์ของชาวพฤษภเลยนะคะ แฟนอยากอยู่ใกล้ แฟน crazy สุดๆนะคะ ไอ้เต้ากันเลยทีเดียว ในเดือนมีนานี้ชาวราศีพฤษภนะคะ ใครที่โสดอยู่ ก็เป็นคนที่เนื้อหอม มีเกณฑ์ที่จะมีคนมารุมมาจีบมารุมมาตุ้มแบบ เป็นขวัญใจเลยอ่ะ ต้องใช้คำว่าขวัญใจเลย ถ้าคุณยิ่งย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ไปตรงไหน popular ตรงนั้นนะ หรือบางคนที่มีแฟนแล้วค่ะว่ารักกันดีหวานชื่นแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าให้เวลาด้วยกันเยอะ happy มงลงรักแฟน แฟนก็รักคุณนะคะ ดีมากๆนะสำหรับความรักของชาวราศีพฤษภไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ ยินดีด้วยนะ ส่วนในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะ ก็ระวังปัญหาการเดินทาง เดินทางบ่อยอาจจะปวดข้อไม้ข้อมือในการขับรถหรือว่าปวดเท้าปวดขาได้นะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ค่ะ ก็บอกเลยนะว่าเดือนนี้ชาวราศีพฤษภไพ่โชคลาภมันขึ้น ปกติจะไม่ทายโชคลาภ แต่วันนี้ชาวราศีพฤษภไพ่โชคลาภขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ ก็ลองดูนะคะ โชคลาภอาจจะมาจากครอบครัวก็ได้ มาจากครอบครัวหรือคนใกล้ชิดเราสนิทกับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อน เอาเลขตรงนั้นมาซื้อได้นะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากเพื่อนฝูง หรือว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภจากญาติพี่น้องคนสนิทใกล้ชิดนั่นเองนะคะอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะคะอ่าเลขที่นะคะจะเป็นเลขที่ออกเป็นเลขประมาณไหนนะคะ หลายคนก็จะสงสัยอ่ะก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับเป็นเลขบ้านก็ได้นะคะ หรือใครที่จะซื้อฉลากซื้อกับผู้หญิงที่อายุมากกว่านะคะ มีเกณฑ์ถูกมีเกณฑ์ได้นะคะ ว้าวไพ่เหรียญใหญ่ไพ่เหรียญก็ไม่ธรรมดานะคะ เออไพ่เหรียญก็ไม่ธรรมดานะไพ่เหรียญสวยนะคะ ขึ้นในตำแหน่งที่ใช้ได้อยู่สองใบแต่ว่ามีตำแหน่งอริด้วยนะคะ ตำแหน่งอริก็เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ ในตำแหน่งอริเนี่ยก็บอกว่า เดือนนี้นะคะ ใครที่เล่นหุ้นนะคะ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะ ลงทุนอ่ะกองทุนนะคะ กองทุนเล่นหุ้นต่างๆนะคะ เดือนนี้ยังไม่อยากให้เก็งกำไร ยังไม่อยากให้เก็งกำไร เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งอริ แสดงว่าตัวหุ้นที่เราจะเล่นอาจจะยังไม่ทำกำไรเท่าที่ควร จะลงทุนไปเดือนนี้ยังก่อนนะคะ อาจจะมีโชคเป็นเป็นทิศทางอื่นนะคะ แต่ในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะ หน้าไพ่ก็ยังไม่สวยซะทีเดียวนะคะอ่ะก็เตือนไว้เพราะมันอยู่ในตำแหน่งอริและเป็นไพ่หุ้นด้วยนะคะอ่ะก็เตือนกันไว้ตรงนี้ละกันสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะอ่ะถูกใจอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่หมอกุลปาลีด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า